กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ข้าพเจ้านายสมภพรัตนวงศวัสดิ์ขอสรุปธรรมในหัวข้อการฝึกจิตฝึกกายที่สูงสุด จึงขอเรียนเชิญญาติบุญญาติธรรมมาพิจารณาร่วมกันนะครับ องค์พระพุทธเจ้าน้อยมีข้อสงสัยในหลักธรรมสองประการคือ หนึ่ง เราจะต้องฝึกฝนจิตของเราให้จิตของเราสำเร็จวิชาสูงสุดแห่งการฝึกจิต ให้จิตมีพลังมาก รู้ตื่น สว่างไสว รู้เท่าทันทุกสรรพสิ่ง สอง เราจะฝึกให้เรานี้สำเร็จวิชาการสลายกายคือการทำให้ตนนั้นสามารถที่จะอยู่เหนือกายเหนือสิ่งต่างๆในสมมุตินี้ เพื่อที่จะได้ไม่เห็นว่ากายนี้ดี สิ่งทั้งหลายในนี้ดีต่อไป เราจะได้ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดและสิ่งทั้งหลายที่เป็นการสมมุตินี้ ขอพระพุทธองค์ได้โปรดแสดงสภาวธรรมเพื่อลูกจะได้นำไปถ่ายทอดแก่ดวงจิตทั้งหลายต่อไป พระพุทธเจ้าค่ะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้หลักธรรมพอสรุปได้ดังนี้ ให้เราน้อมจิตรวมสู่ศูนย์กลางกาย ให้จิตของเราตั้งมั่นสว่างไสวชาร์จพลังเติมพลังให้จิตของเราเมื่อจิตของเราสว่างไสวมีพลังที่จะฟังธรรม แล้วเราก็ค่อยๆพิจารณาธรรมจนก่อเกิดผลและเห็นผลอย่างแท้จริง ในการเผยแผ่ประกาศธรรมสภาวะของเรานั้นไม่ตั้งมั่นและแข็งแกร่งพอการทำงานที่โตขึ้นในระดับนี้สภาวะจิตของเราจะเกิดความร้อนและมีผลกระทบเข้ามาเราจะชาร์จพลังและเติมพลังเสียก่อนเรานั้นก็จะต้องฝึกตนจนเข้าใจในหลักธรรมต่างๆจนสำเร็จในการตรัสรู้ธรรมแล้ว ในการฉุดช่วยดวงจิตเราต้องเรียนรู้ฝึกฝนและอบรมไป และในที่สุดเราก็จะสามารถทำในสิ่งที่มากยิ่งขึ้นไปตามรอบตามเวลา และเราก็ค่อยชาร์จพลังเติมพลังให้ฝึกจิตของเรา แต่ละฝึกจิตนั้นเกิดสว่างไสวขึ้นมาในดวงจิตของเรา ทรงพลังตั้งมั่นสว่างไสวแต่ถ้ายังไม่แข็งแกร่งพอ หากเราลุยไปในคลื่นกิเลสตัณหาที่มาก วิบากกรรมที่หนัก เราก็อาจจะโดนกระทบเข้ามา แต่มันจะไม่ซึมเข้าไปในดวงจิตเพียงแต่ทำให้จิตของเราเหนื่อยล้าเท่านั้น แต่หากจิตที่ฝึกฝนดีแล้ว จะสามารถสลัดได้ง่าย การชาร์จพลังก็เต็มได้ง่าย จนสามารถไปต่อในด่านต่อไป การฝึกฝนจิตที่สูงสุดคือการฝึกฝนจิตของตนนั้นให้ทรงพลัง เราจงค่อยๆชาร์จพลังไปที่ดวงจิตของเรา จนบางเบาสบายบ้างแล้ว จนพลังฝึกจิตของเรา แต่ละฝึกจิตเริ่มกลับมาเป็นสีขาว รวมพลังกลับมาเป็นหนึ่งเดียว แล้วจึงค่อยๆพิจารณาทำต่อไป ทุกสรรพสิ่งไม่มีอยู่จริง ทุกสรรพสิ่งเป็นเพียงแค่สมมุติ ตั้งจิตไว้ที่ศูนย์กลางกาย ตั้งมั่นไว้รวมพลังจิตให้เกิดแสงสว่างไสว พลังพุทธบารมี พลังธรรมบารมี พลังสังฆบารมี เย็นสบายลงสู่จิตของเรา จนเรานั้นเกิดสภาวะแห่งการเติมพลังในดวงจิต ทีนี้เราก็พิจารณาธรรมตามรู้ตามเห็นดังนี้ ธรรมะในประการที่หนึ่ง เราจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงว่าการฝึกฝนจิตที่เป็นการฝึกที่สูงสุดก็คือการที่เราวางจิตวางใจหาความเป็นกลางให้ได้ ฝึกฝนการทำความงามคุณงามความดีด้วยศีลธรรมสมาธิปัญญา สั่งสมความคุณงามความดีไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเห็นจิตของเรา เมื่อเห็นจิตของเราก็จะนำจิตลงสู่ศูนย์กลางกาย ให้จิตตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียว ดูจิตไปพิจารณาจิตไปตามสภาวะธรรมชาติของจิต ที่ก่อเกิดสภาวธรรมขึ้นมา จิตได้พักผ่อนไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ไปไหน จิตนั้นก็เริ่มสว่างไสวขึ้นมา เมื่อจิตสว่างไสวก็เติมพลัง จิตนั้นตั้งมั่นดีแล้วก็ให้ฝึกการทะลวงจิต ด้วยการเข้าไปดูภายในจิตทะลวงจิตเข้าไปชำระล้างสิ่งตกค้างในจิต ด้วยการไปตั้งมั่นอยู่ภายในนั้น เมื่อทะลวงจิตเข้าไปภายในตั้งมั่นดีแล้ว ชาร์จพลัง ภายในเต็มแล้ว ขับกระแสสิ่งที่ไม่ดีภายในจิตทิ้งหมดแล้วก็ชาร์จพลังต่อไปจนกลายเป็นสภาวธรรมแห่งจิตที่สว่างไสวทั้งภายนอกและภายใน เกิดพลัง ทรงพลังอยู่มากจนพลังนั้นเต็มทั้งภายนอกและภายใน จิตนั้นก็มุ่งสู่พระนิพพานโดยสภาวะของการทะลวงจิต และ ไปชาร์จพลัง ต่อในแดนนิพพานจนจิตเกิดเป็นองค์พระแก้วใส เกิดเป็นดวงแก้วดวงแก้วใส อยู่ในศูนย์กลางกาย แห่งองค์พระแก้วใส และใส จนเป็นองค์ พระแก้วซ้อนอยู่ในดวงแก้วอย่างนี้ ชาร์จพลังต่อไปเติมพลังต่อจนจิตนั้นสามารถที่จะ ทรงพลังอยู่มาก จนแตกผลึก ออกไปสู่ความไม่มี สู่ความว่าง และก็ไปชาร์จพลัง อยู่ในสภาวะธรรมนั้นจนในที่สุดผลึกจิตทั้งหลาย รวมกลับมาเป็นพระแก้วใส และรวม มาอยู่ในองค์พระแก้วใสหนึ่งองค์ ซึ่งก็มีพลังจิต ที่เป็นองค์พระแก้วใสเล็กๆเต็มไปหมด คือกรรมกะกรรมฐานหลวงทะลวงจิต ที่เราทั้งหลายได้ฝึกจิตนั้น ถึงความรู้ตื่น โดยตรง ไม่ได้ฝึก แค่ให้เกิดฌานสมาธิแต่ฝึกให้จิต รู้ตื่นไปด้วย สามารถที่จะมุ่งไปสู่ความรู้ตื่นของจิต ฝึกจน ได้วิชาทะลวงจิต นั่นคือการฝึกจิตที่สูงสุด ธรรมะในประการที่สอง จงพิจารณาเรื่องการฝึกฝน กายให้สำเร็จเพื่อจะได้มาทำลายกายนี้ไม่ให้เป็น เป็นตัวเป็นตน ไม่ให้เวียนว่ายตายเกิดไม่ให้กายนี้มีอีกต่อไป เราต้องฝึกให้รู้ให้เห็นในสภาวะธรรมแห่งกาย และ ฝึก แจ่มแจ้งในสภาวะความเป็นจริงเหล่านั้น และในความเป็นจริงอีกด้านหนึ่งของกายคือความน่าเกลียดน่ากลัว ของกายเป็นทุกข์ ไม่น่าปรารถนาไม่ควรจะมีอีกต่อไป ดวงจิตที่พัวพันกับกายทั้งหลายย่อมต้องเวียนว่ายตายเกิด ย่อมต้องทุกข์จมอยู่ในวัฏสงสารหลายๆดวงจิต ยังมีความหลงและยึดติดในกายอยู่ นิพพานก็รู้ดีจิตรู้ตื่นก็รู้ดีจึงไม่สามารถถอดถอนตัดขาด ได้อย่างแท้จริง ยังแอบรักแอบหลงและ แอบยึดติดในกายอยู่ฉะนั้น เราก็ สามารถจะฝึกฝนดวงจิตของเราให้รู้ตื่นมาพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง ของกายทั้งหลาย และเรา ก็จะสามารถถอดถอนตัดความยึดมั่นถือมั่นในกายได้อย่างแท้จริง ธรรมะประการที่สาม จิตนั้น เราฝึกต่อยอดไปเรื่อยๆให้ดียิ่งขึ้น จนกว่าจิตนั้นจะตั้งมั่นและเติบโตในความตั้งมั่นนั้น แต่เรื่องของกายนั้นก็เป็นเรื่องที่ จำเป็นเหมือนกัน จำเป็นที่จะต้อง พิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยง ไม่ตั้งมั่น แห่งกายดูให้เห็นการเกิด แก่เจ็บตายเห็นความทุกข์ในกายตามระบบธรรมชาติระบบ กฎแห่งกรรมทำให้เราทุกขเวทนาเกิดเกิดก็ทุกข์ มีชีวิตอยู่ก็ทุกข์เจ็บป่วยก็ทุกข์ จะตายพลัดพรากจากกันก็ทุกข์นี่แหละ คือความทุกข์แห่งกาย กายนี้มีสภาวธรรมไม่สวยไม่งามตามอาการสามสิบสองคือพิจารณาตั้งแต่ขน ผม เล็บฟันหนัง พิจารณาสภาวธรรม ที่ห่อหุ้มนอกกายพิจารณาอวัยวะภายในต่างๆให้ครบอาการสามสิบสองพิจารณาวนไปวนมาอย่างนั้น สิ่งเหล่านี้จะประจักษ์ แก่เราอย่างแจ่มแจ้งและเมื่อเราตายไปแล้วมีสภาพเป็นเช่นไร ความน่าเกลียดน่ากลัว เน่าเหม็นพิจารณาให้เห็นความเป็นจริงในกายตน จะต้อง ทำบ่อยๆทำอยู่เรื่อยๆทำไปตลอด ทำจนกระจ่างแจ้ง แก่จิต จนทำให้เห็นว่ากายนี้ไม่มีอะไรดีต่อไป ทำจนเบื่อหน่ายในกายรังเกียจกายทำจนกว่า จะไม่ปรารถนามายุ่งเกี่ยวกับกายนี้ ทำจนถึงจุดนั้น ไปจนกว่า จะเข้าสู่อารมณ์อุเบกขาวางเฉย และ จะ ได้ไม่ยึดติดกายนี้อีกต่อไป ทำในประการที่สี่เมื่อเราได้ฝึก จนเห็นความเป็นจริงสภาวธรรมกาย ของตนแล้วก็ฝึกฝนต่อไปให้เห็นสภาวธรรมตามความเป็นจริงแห่งกายของผู้อื่นคือบุคคลที่เรารัก และคนที่รู้จักทั่วไปจงฝึกพิจารณาให้เห็น ความเป็นจริงแห่งกาย ของผู้อื่นเช่นกัน กับเรา คนทั้งโลกก็มีการ เกิดแก่เจ็บตายเช่นกันไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนคนสวยคนหล่อ คนมีผิวพรรณสวย หรือไม่สวยก็ตาม และจงพิจารณาถึงเรื่อง ผม ขนเล็บฟันหนัง สิ่งห่อหุ้มกาย เราจงพิจารณาให้เห็น อวัยวะต่างๆภายในของผู้อื่นและทำอยู่อย่างนั้นให้ประจักษ์ในจิตของเราอย่างแท้จริงพิจารณาให้เห็นสภาวะกายที่ตายแล้วเปื่อยเน่าเหม็น สกปรกโสโครกแห่งกายผู้อื่นอันเป็นที่รักทั้งหลายตามความเป็นจริงแห่งกายของผู้อื่นอย่างแจ่มแจ้ง เพื่อคลายความหลงในกายของผู้อื่นให้เห็นตามความเป็นจริง เราจะต้องฉุดช่วย พวกเขาเหล่านั้นอย่างไร ไม่ให้หลงจมอยู่ในสภาวะ แห่งการที่หลอกลวงเช่นนี้ แล้วการ วิธีฉุดช่วยดวงจิตเหล่านั้นให้เห็นเหมือนเราเห็นเพื่อคลายความยึดติด เราจึงช่วยให้เขารู้ตื่น แต่อย่าช่วยให้เขาลุ่มหลงในกายลุ่มหลงในเราลุ่มหลงในเขาอีกต่อไป ธรรมะในประการที่ห้าเราควรจะ ฝึก ตน ให้เห็น ความเป็นจริงสิ่งของข้าวของปัจจัยสี่ทั้งของตนและของผู้อื่น พิจารณาให้เห็นว่า หนึ่ง สถานที่อยู่อาศัยให้พิจารณาว่าเป็นสิ่งที่ไม่สวยไม่งามไม่เที่ยงแท้เป็นสิ่งสกปรกโสโครก หากไม่ได้ดูแลเพียงแค่วันเดียว เป็นของที่อยู่ในโลกไม่ใช่ของเราไม่ใช่สิ่งของของเราสิ่งของเหล่านั้นเป็นเพียงวัตถุสิ่งของภายนอก แม้แต่กายของเรายังไม่เที่ยงแท้เลยนับประสาอะไรกับสิ่งของข้าวของเหล่านั้น สอง พิจารณาให้เห็นข้าวปลาอาหารทั้งหลาย ว่าเป็นสิ่งที่กินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน กินไปดำเนินชีวิตไปตามเหตุเพื่อให้สังขารนี้ ตั้งอยู่ได้แต่ไม่กินด้วยความเพลิดเพลินเจริญใจลุ่มหลงในรสชาติอาหาร จนก่อเกิดการเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ได้เกิดทุกข์จากอาหารทั้งหลายในที่สุดก็จะกลายเป็น ของเน่าเสียต่อไป สาม ยารักษาโรคต่างๆก็รักษาเพื่อเป็นการบรรเทาทุกขเวทนา ทางกายให้เราสามารถดำเนินธาตุขันธ์ต่อไป ไม่ใช่ของดีของวิเศษอะไรเพราะ ที่สุด เราต้องเจ็บป่วยและตายไปในที่สุด สี่ เครื่องนุ่งห่มก็เหมือนกันเป็นเพียงบำบัดความหนาวเพื่อปกปิดร่างกายและให้ดำเนินชีวิตต่อไปได้เท่านั้น ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่น่าลุ่มหลงอะไร ทุกอย่าง ที่คิดว่าเป็นของเรา แต่เป็นเพียงเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเท่านั้นเอง ทุกอย่างสุดท้ายก็สูญสลายไปซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืนเราทั้งหลายจงพิจารณาตามความเป็นจริง จะได้ไม่ ติดในสิ่งของเครื่องใช้ ปัจจัยสี่ต่างๆทั้งหลายบนโลกนี้ ทั้งของตนเองและของผู้อื่นจิตเราจะได้รู้ตื่นคลายความต้องการ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ทำในประการที่หก เราจงพิจารณาความจริงการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ ย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่น่าปรารถนาที่จะเวียนว่ายตายเกิดต่อไป แม้จะเกิดสูงสุดในพรหมโลกต่ำสุดในนรกอเวจี ในที่สุดก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ดี ก็ยังมีเกิดแก่เจ็บตาย มีดิ้นรนขวัญขวายหาอยู่หากิน ดำเนินชีวิตตามสภาวะ ธรรมของแต่ละที่ทุกอย่างอยู่ในอำนาจของความไม่เที่ยงแท้กฎแห่งกรรมกฎแห่งกิเลสตัณหาฉะนั้นในทุกสรรพสิ่งย่อมเป็นไปด้วยความเร่าร้อนทุกสรรพสิ่งย่อมเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปทุกสรรพสิ่งย่อมเป็นไปตามกฎของตนจึงไม่มีสิ่งใดในวัฏสงสารน่าอยู่น่าใคร่น่าปรารถนาเลยธรรมะประการที่เจ็ดเราจงฝึกฝนตนให้เห็นว่าพระนิพพานเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะเป็นสุขถาวรอย่างแท้จริงไม่เจือปนอำนาจกิเลสตัณหาใดๆไม่เกิดแก่เจ็บตายไม่อยู่ใต้อำนาจของกฎแห่งความไม่เที่ยงไม่อยู่ใต้อำนาจของกฎแห่งกรรมไม่ต้องทำตามใครอยู่เหนือความมีไม่มีทั้งปวงเป็นจิตที่อิสระพระนิพพานย่อมควรจะไปอยู่ที่นั่นไม่ต้องเวียนวนเวียนว่ายอีกต่อไปสาธุ